เคยมีทุกข์ไหมเคยมีสุขไหม สุขทุกข์ อะไรมีราคามากกว่ากันรู้ไหมเคยพิจารณาไหม ถ้าสุข มันจริง ถ้าสุขมันเป็นของแน่นอน มันคงไม่แปรปรวนไปเป็นอย่างอื่น ถ้าความทุกข์มันแน่นอน มันก็ไม่แปรปรวนเป็นอย่างอื่น สองอย่างนี้แหละที่พระพุทธเจ้าที่ผู้รู้ทั้งหลายให้รู้จักธรรมะ สิ่งที่เรา ตั้งใจปฏิบัติ อยู่ปัจจุบันนี้ก็เพื่อระงับความสุขความทุกข์ เรียกว่าความสงบ ความสุขนั้นยังไม่ใช่ธรรมะอันแท้จริงความทุกข์ก็ยังไม่ใช่ธรรมะอันแท้จริง ความสงบนั้นสงบจากสุข สงบจากทุกข์นั่นเอง โยมทั้งหลายถ้ารู้จัก น้ำตาจะไม่ได้ไหลอีกต่อไปแล้ว